สวัสดีครับ วันนี้จะมี trick อีกนิดหน่อยนะครับ วันนี้มี trick อีกนิดหน่อยนะครับสำหรับตัวโดรนเรานะครับ กรณีที่หลาย ๆ ท่านอาจจะเจอปัญหาเรื่องของโดรนตกแล้วก็หาไม่เจอนะครับ beeper อาจจะดัง แป๊บเดียวแล้วก็ ดับหรือว่า beeper ไม่ทำงานนะครับ แล้วก็บางทีแบตเตอรี่อาจจะหลุดนะครับ วันนี้ผมมี ของเล่นมานิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็น beeper ที่ผม สั่งซื้อมานะครับ สั่งซื้อมา100 กว่าบาทนะครับ ถามว่ามันดียังไง ตามสรรพคุณเขาบอกว่ามันดัง 110 เดซิเบลนะครับ 110 เดซิเบล ตัวนี้จะทำงานตลอดเวลาจนกว่าเราจะไปปิดสวิตช์สีดำๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมต่อทำงานปกตินะครับ ต่อทำงานปกติ สมมุติว่าผมโยกสวิตช์ จะเห็นว่า beeper ทำงานปกตินะครับ beeper ทำงานปกติ ตัวนี้มันพิเศษกว่าตัวอื่นคือ สมมุติว่าแบตหลุด สมมุติว่าแบตหลุดนะครับ เราก็ไม่สามารถกด beeper ที่รีโมทได้ถูกไหมครับ ตัวนี้พิเศษ เดี๋ยวรอดู ผมถอดแบตไปแล้วนะครับ นี่ นั่น รอตั้งนานเลย <laughs> ผมนึกว่ามันไม่ดังแล้ว นี่นะครับ มันจะส่งเสียงเองกรณีที่แบต ถูกตัดออกจากวงจรนะครับ ตัว beeper จะเริ่มทำงานนะครับ เมื่อแบตเตอรี่ที่จ่ายไฟเข้าโดรน หลุดหรือดับหรือหมดนะครับ ตัวนี้จะมีประโยชน์มากกรณีที่ ลำตกนะครับ แล้วหาลำไม่เจอกด beeper ไม่ดังนะครับ beeper ตัวนี้จะดังไปเรื่อยๆ จนกว่าแบตเตอรี่ที่อยู่ในตัวมันนะครับ หมดนะครับ หรือไม่เราไปหาเจอแล้วกดสวิตช์นะครับ นี่ดับแล้วนะครับ นี่ rare item นะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าควรจะมีนะครับ ติดโดรนไว้เลยนะครับ กรณีหลาย ๆ ท่านที่บินไกลๆ แล้วก็ อาจจะมีปัญหาเรื่องของ beeper ที่ใช้อยู่มันเสียงไม่ดังนะครับ เสียงไม่ดังแล้วก็แบตหลุดก็ไม่ดังละใช้อะไรไม่ได้ ตัวนี้ก็จะช่วยได้มากนะครับ หาได้นะครับ ตัวนี้ ช่วยเราหาโดรนได้ง่ายขึ้นนะครับ ดังจนแบตหมด แบตข้างในหมดไปเลยนะครับ สำหรับ beeper ตัวนี้นะครับ159 บาทที่ผมสั่งซื้อมานะครับ ใช้ไฟ 5 โวลต์แล้วก็ความดังครับ 110 เดซิเบล นะครับ มีไฟ LED ด้วยนะครับ กลางคืนก็น่าจะช่วยได้ แต่ว่าผมเน้นที่เสียงก่อนแล้วกันนะครับ เมื่อกลางคืนนี่ไฟช่วยได้แน่นอน แต่ว่ากลางวันเนี่ยเอาเสียงไว้ก่อนนะครับ มันจะดังจนกว่าเราจะไปปิดมันนะครับ แต่ระยะเวลาการใช้งานเนี่ยเขาไม่ได้ระบุไว้ว่าแบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยมันได้กี่นาที แต่ผมมองว่าน่าจะ ครึ่งชั่วโมงน่าจะดังได้สบาย ไม่น่าจะใช้ไฟเยอะในส่วนของ beeper เนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ จะนำไปประยุกต์ใช้กับโดรนของตัวเองนะครับเผื่อจะช่วยให้หาโดรนง่ายขึ้นนะครับ ก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ